สั้นเนี่ย วัยรุ่น มันคืออาจารย์ อาจารย์อีกรายหนึ่ง เป็นผู้เฒ่าแล้ว มันทำนองเดียวกัน อาจารย์ คนละลาย พิมพ์มันบ่คือกัน
ตอนเนี้ยคือลุงพลน่ะแช่ข้าวเหนียวไว้ หนูขี้เกียจนึ่ง เพราะว่าแกไม่กลับมากินหรอก แกเกี่ยวข้าวอยู่ กลับมา 3-4 ทุ่มนั่นแหละ หนูก็เลยกินง่ายๆ สไตล์หนูไป จะได้แล้วๆ ไปน่ะนะ
ป้าจ่อมนี่เพิ่งกินเป็นตอนงาน
มีคนเอาไปฝากบ่คะพี่ชม
บ่ เพราะว่าพี่สาวซื้อมาจากสระบุรี
อ๋อ ปลาจ่อมนี่คือถิ่นมัน มันจะอยู่อีหยังวะ อยู่ตรงสุรินทร์บุรีรัมย์โซนนี่ละอะ ถ้าผู้ใดผ่านไปก็แถวร้านของฝงของฝากมันก็จะไปถึงเนาะ